สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส หรือว่ามีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าผิวเหี่ยวย่นนะคะ วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาติดสปีดผิวขาวด้วยด้วยน้ำนมและไข่กันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากทำสูตรนี้บอกเลยว่าผิวจะเนียนใสและเด้งมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้ไข่ค่ะ สามารถใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะสำหรับไข่เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ไข่แดงนะคะเขาจะมีโปรตีนและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับบำรุงผิวนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะค่ะเราก็แยกไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไข่แดงสูตรนี้นะคะ เราจะใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผสมที่เหลือก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็แบ่งมาแค่ประมาณสักเล็กๆก็พอนะคะ ประมาณนี้ค่ะ รับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นนมจืดนะคะ ตัวน้ำนมนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นอิลาสตินและคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะ สามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสำหรับน้ำนมเราจะเติมประมาณสองช้อนชานะคะ ผิวจะนุ่มมากๆและเนียนมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้แม่นายได้นำไปแช่แล้วก็ให้เขาเนื้อเขาจะเหลวแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ หรือใครที่ไม่มีเป็นน้ำมะขามเปียกแบบนี้นะคะ มีเป็นผงเนื้อมะขามแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับผงเนื้อมะขามนะคะ เนื้อเขาจะค่อนข้างละเอียดแบบนี้นะคะ สามารถตักมาใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเป็นผงเนื้อมะขามก็สามารถใช้มะขามเปียกแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็นำมาแช่ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาอืดแล้วก็นิ่มตัวลงแล้วค่อยนำมาใช้ค่ะ แยกกากไว้ด้วยนะคะ อย่าให้มีกากลงไปค่ะ เราจะใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นผงเนื้อมะขามใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
สำหรับสูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะคะ และสูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำแปรงขนนุ่มๆนะคะ มาจุ่มตรงเนื้อครีมและมาทาได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ให้ทาย้ำประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็คือว่าทาหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วก็เว้นไว้สักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ทาทับอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้าใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เขาจะไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นหอมๆของน้ำนมนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมะขามเปียกนะคะ เราทาย้ำประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ ให้ตัวเนื้อครีมเขามีความหนาและแน่นขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผิวเราจะรู้สึกว่าแห้งๆตึงๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เรามาร์คทิ้งไว้ให้ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หลังจากทำก็สามารถทาครีมบำรุงได้ตามปกตินะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยนะคะ และทุกๆวันอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ